นับตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปนะฮะสิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยนะฮะ ไม่ใช่เป็นเรื่องราวนิทานประกอบภาพนะฮะ มันเป็นเรื่องจริงมันเกิดขึ้นมาในช่วงยุคปีพ.ศ. 2530 กว่าๆเนี่ยนะฮะ ในปีพ.ศ. 2530 กว่าๆเนี่ย ในยุคนั้น ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ดินและบ้านจัดสรรเนี่ยนะฮะ บูมมากๆบูมมากๆคนประกอบอาชีพนี้ร่ำรวยกัน เป็นล่ำเป็นสันเลยทีเดียวผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในวงการนั้นผมก็มีรายได้มีเงินเข้ามาเยอะทุกๆวัน วันละแสนวันละ200,000บางวันนะฮะบางวันก็เกือบล้าน บางวันก็เกือบล้านเพราะฉะนั้นนะฮะ ผมก็อยู่ในแวดวงเพื่อนฝูงเยอะแยะผู้รับเหมาก่อสร้างวงการอสังหาริมทรัพย์ด้วยกันนักเล่นนักช็อปนักการพนัน นักธุรกิจการเมืองก็มีเยอะ จึงทำให้ผมนั้นได้พระมาเยอะ จากอะไรครับจากคนที่เขาเดือดร้อน ที่เขาหมุนเงินไม่ทันจ่ายไม่ทันเนี่ยนะฮะเขาก็มาฝากผมไว้มาฝากไว้แล้วไม่มาเอาก็มีส่วนใหญ่ก็เป็นหลัก 30,000 50,000 เนี่ยนะฮะหลัก 30,000 50,000 บางคนก็เป็นแสนนะฮะที่เอามาวางผมเนี่ยนะฮะแล้วก็ไม่มาเอา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยนะฮะอย่างพระองค์นี้นะฮะ ก็หลักหมื่น หลักหมื่นกลางๆ ที่ผมจำได้นะฮะหลักหมื่นกลางๆ ท่านก็ลองชมมาเป็นเคสศึกษา case study ผมไม่ได้บอกว่าพระของผมนี่เป็นพระแท้ ที่เซียนเล่นหาที่เซียนเขาใช้หมุนเวียนสร้างเงินกันในวงการนะครับ แต่เป็นพระที่มีที่มาที่ไปจริงๆในยุคนั้นนะฮะ มีที่มาที่ไปจริงๆในยุคนั้นนะฮะ โอเคนะครับอย่าดราม่านะฮะ ดู เป็นเคสศึกษาไป เพราะในยุคนั้นน่ะ พระมันก็ยังไม่ค่อยมีราคามากมายเท่าไหร่หรอก ผมก็ได้มาก็เก็บไว้เก็บไว้พระเหรียญเนี่ยมีประมาณ100 กว่าเหรียญ พระสมเด็จมีประมาณ 300-400 ได้นะฮะ ก็ศึกษาดูนะครับดูตำหนิ ดูรูปแบบ เป็นวิทยาทาน เป็นธรรมทานนังไป อย่าคิดว่าพระเนี่ยเป็นพระแท้ที่เซียนเขาเล่นหา แต่เป็นพระ ที่เราบูชามา เรานับถือ ขอให้เป็นพระ เป็นสัญลักษณ์ของพระพระสงฆ์พระพุทธรูปที่เรานับถือเถอะครับมันก็ดีมีเป็นสิริมงคลหมดแหละครับเพราะเราไม่ได้มาสายพุทธพาณิชย์ เราไม่ได้มาสายพุทธพาณิชย์นะเรามาสายนับถือ เราเป็นชาวพุทธ เราก็กราบไหว้พระสงฆ์กราบไหว้พระพุทธนับถือเชื่อฟังคำพระธรรมสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่แล้ว นะครับ ดูไว้ประดับ เพื่อเทียบเคียงกับของท่าน เพื่อเทียบเคียงกับของเซียน นะฮะถ้ามันเป็นเข้าล็อกเข้าคอนเซปต์ของเซียนมันก็จะมีราคา ถ้ามันไม่เข้าคอนเซปต์ของเซียนมันก็ไม่มีราคาสูงผมก็ต้องเก็บไว้ไม่เห็นเสียหายอะไรเลยครับเก็บไว้เนี่ยเก็บไว้ไม่เห็นเสียหายอะไรไม่เห็นรกบ้าน ไม่หนักตัวเองด้วยก็อยู่ในกระเป๋าอยู่ในตู้เซฟก็เก็บไว้นะครับ ไม่แน่นะครับอนาคตข้างหน้าพระแถวแบบนี้นะอาจจะกลายมาเป็นพระแท้ก็ได้ อาจจะมาเป็นพระแท้ก็ได้เพราะพระแท้ๆที่เซียนเขาเล่นหาในยุคปัจจุบันนี้มันหมดแล้วนะฮะ สวัสดีครับ